สวัสดีค่ะ สุธิดาบุญเกลี้ยง พบกับรายการ BIZ WAY by TVICLICK วันนี้มาพบกับท่านผู้บริหาร TMB อัปเกรดบัญชี All Free ค่ะ
ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้อย่างไม่สะดุด เพราะว่าเขามีความคุ้มครองหรือมี ค่าใช้จ่ายที่รองรับเวลาที่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยสองนวัตกรรมใหม่เพิ่มเติมที่เราอยากจะมานำเสนอให้กับพี่ๆได้ ทราบวันนี้ก็คืออันดับแรกวันนี้เราฟรีแบบฟรีจริงๆเลย ก็คือปลดล็อกในเรื่องของค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีบนบัญชี All Free นะคะ ซึ่งเป็นการที่เรา ออกบัญชี All Free มาพ่วงกับบัตรดิจิทัล
นะคะสามารถไปที่สาขาของธนาคาร TMB นะคะ ไปเปิดบัญชี All Free ดียังไงวันนี้ All Free ฟรีจริงๆนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะคะ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ แล้วสิทธิพิเศษอื่นๆล่ะมีอีกไหมนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีบัญชี All Free แล้วก็เปิดบัตร digital debit card นะคะ สิทธิประโยชน์มีมากมายเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกที่เล่าไปเมื่อสักครู่ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมให้กลัวใจนะคะ